สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้สิพามาเฮ็ดเมนูอ่อมน้องเมีย อุ้ยบ่แม่นพี่น้องอ่อมน้องงัวนะครับก่อนอื่นตั้งน้ำแล้วน้ำเดือดนะครับ ใส่เครื่องลงไปนะครับ ไอ้ตะไคร้นะครับพริกหอมนะครับผมโขลกให้ละเอียดแล้วก็มาลงใส่หม้อหม้อเดือดๆพี่น้องเอ้ยนี่ครับ พระเอกของเมนูนี้เลยคือน้องเมียพี่น้องอุ้ยบ่แม่นน้องงัว เห็นบ่ผมก็เอามาหั่นอันนี้ใส่ช่องฟิตไปได้พี่น้องนะครับ มันแข็งเลยก็ไปแช่น้ำแล้วก็มาหั่นเป็นเป็นตอนเป็นชิ้นนะครับ ผมนี่ก็ซอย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 แล้วพี่น้องโอ้ย เป็นแต่ยำขวดขวดดีเด้ออมมาแล้วพี่น้องเอ้ยอมใส่ผักชีหอมนะครับ อืมนี่เจ็บร้อยนะครับ ผมนะครับ เฮาก็จะไปเอาไปใส่หม้อบัดนี้พี่น้อง อืมหม้อกระเดือดแล้วพี่น้องโอ้ยหอมห่วยห่วยนะครับน้องงัว อาหารที่หากินยากที่พี่น้องบ้านเฮานี่ถือว่าเป็นอาหารที่ บูสุดยอดแต่เด้นะครับแซ่บเปิ้นตัวนะครับน้องงัวนี่นะครับก็เอาใส่หม้อลงไปพี่น้องอืมใส่หม้อเดือดนะครับ เป็นบ่เป็นตาแซ่บบ่พี่น้องขนาดท่านได้ปรุงนะครับแต่ใส่ใบเงี้ยนเนาะนี่เนาะ ใบพักเงี้ยนก็คืออืมนะครับ มันหอมใบอันนี้นั่นผมก็จำชื่อบ่ได้ขอโทษขออภัยด้วยพี่น้องเด้ออืมใส่ไปแล้วก็เห็นบ่พี่น้องนี่ อืม กันล่อนิดนึงนะครับกับปรุงไปด้วยนะครับ ผงชูรสนี่แหละพี่น้องผงปรุงรสตามด้วยน้ำปลานะครับ ผมปรุงบ่หลายที่พี่น้องอืมใส่น้ำปลาลงไปแล้วครับ นะครับ นี่เฮ็ดให้มัน ละลายนะครับคนจักน้อยนะครับ แล้วก็ลอง ซิมเบิ่งเด้อพี่น้องคนเบิ่งแล้วก็ลองซิมเบิ่งเด้อบัดนี้ว่ามันเป็นรสชาติจังไดก็ตักให้เพิ่นจักน้อยเป็นได้พี่น้องไม่แต่แซ่บบ่นะครับ อืม ใส่ผักชีลาว ไปจักน้อยมันก็หอมแล้วพี่น้อง อันนี้ช่วง เฮาปรุงรสนะครับผม อืม นี่ชิมเบิ่งเป็นยังไงแซ่บบ่ อืม สุดยอดแล้วรอเวลานะครับ เติมความหอมใส่ปลาร้าลงไปจักหน่อยนะครับปลาร้านี่คือ เป็นกลิ่นรสชาตินะครับ ประจำเลยที่พี่น้องนะครับ ของคนอีสานนอกก็ใส่ผักลงไปบัดนี้ครับผักชีแล้วก็ผักเงี้ยงบูอีกอันนึงมันจำบ่ได้นะครับผมเม่นมาบอกนี่พี่น้องผัก ผักเงี้ยงเนาะใส่อมน้องงัวนี่หอมห่วยห่วยเป็นตัวผักอันนี้นะครับนี่ก็เรียบร้อยเลยเด้พี่น้องซิมแล้วรสชาติก็ได้แล้วนะครับเรียวแต่มักเรียบร้อยแล้วพี่น้อง ถ้าตักใส่จานอย่างเดียวได้มันก็คนโคเล่โคเล่เบิ่งให้ได้ผู้บ่าวยโสก็ได้ย่านพี่น้องบ่เห็นนะครับ มันหากินยากพี่น้องอมน้องงัวนี่นะครับ ปีหนึ่งมีเทียหนึ่งบุเด้ กว่าสิได้น้องมันออกมากินนะครับที่บ่ดีบ่ได้มากินพร้อมนะครับน้องงัวนี่เรียบร้อยแล้วพี่น้องเตรียมไปตักใส่ถ้วยนะครับ กินข้าวกันเลยนะครับ พี่น้อง เป็นได นี่ นี่อ่อมน้องวัวนะครับผมเมนูนี้ไผบ่กินก็ขอโทษขออภัยด้วยพี่น้องเอาตักใส่ถ้วยเบะลงไป นะครับ นี่นะครับอ่อมน้องวัวเป็นไดพี่น้องอาหารบ้านเฮานะครับหากินยาก นะครับผมนะครับอืมโดนๆที่ได้กินนะครับลาบปากเท่ๆผู้บ่าวยโสก็ได้นะครับนี่เรียบร้อยแล้วเด้พี่น้องนะครับเฮ็ดง่ายๆกินง่ายๆนะครับตามวิถีอีสานบ้านเฮาเนาะพี่น้องเนาะอาหาร ตามภูมิประเทศหรือว่าตามเที่ยวหาได้นะครับน้องวัวนี่เป็นอาหารสุดยอดอีหลีนะครับที่คนอีสานมักกิน